สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยนะคะคลิปนี้เป็นดวงความรักของชาววันจันทร์นะคะในช่วงเดือนสิงหาคมปี 2566 นี้ค่ะ อาจจะมาช้านิดนึงนะคะช่วงนี้ติดภารกิจเนาะแต่ก็มาอยู่นะสำหรับคลิปประจำวันเกิดเนาะ มาเริ่มกันเลยค่ะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะทุกการสนับสนุนทุกช่องทางเลยแล้วก็คอมเมนต์ดีๆที่อยู่ เป็นกำลังใจให้กันเรื่อยมาค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะความรักของคุณเป็นเช่นไรบ้างคะ โอ้6ไม้นะคะคุณจะประสบความสำเร็จ ความสำเร็จ3เหรียญนะคะ โอ้โหจะมีการพูดถึงอนาคตร่วมกัน การสร้างครอบครัวดูสิคะขึ้นไพ่3ใบนี้ดีหมดเลยนะ คือ ถ้าคุณเป็นรักทางไกลอยู่ห่างไกลกันนะคะคนของคุณเขาก็จะเดินทาง มาหาคุณแล้วหลังจากนั้นเหมือนกับว่าจะมีการพูดคุยหรือวางแผนอนาคตร่วมกัน เหมือนกับตอนนี้คุณชนะใจเขาไปได้แล้วนะคะหรือเขาคนนี้อยากจะชนะใจคุณอยากที่จะพิชิตใจคุณอยากจะครอบครองคุณนั่นเองชาววันจันทร์ขึ้นไพ่10เหรียญนะคะคุณ ในช่วงนี้การเงินดีมากนะคะชาววันจันทร์นะ10เหรียญได้เงินก้อนนะคะมีโอกาสที่จะมีโชคแล้วก็ได้คู่ที่ดีคู่ที่เขาแบบมีฐานะที่ดีนั่นเองแล้วก็ในเรื่องงานคุณจะประสบความสำเร็จนะคะนกขออ่านเพิ่มเลยนะสำหรับชาววันจันทร์ขึ้นไพ่เหรียญมาเยอะ3เหรียญคุณจะมีงานเสริมงานเพิ่มเข้ามาแล้วก็ทำให้คุณเนี่ย ได้เงินเยอะมากขึ้นอีกหลังจากที่ก่อนหน้านี้อาจจะมีทรัพย์หรือว่าได้ทรัพย์เยอะอยู่แล้วนะคะก็จะได้ มากเข้าไปอีกนะ จะมีคนเข้ามารักแล้วก็ทุ่มเท ความรักให้กับคุณจะมีคนเข้ามาคลั่งรักคุณอยากจะผูกมัดอยากจะชัดเจนกับคุณ อยากจะเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณอะไรประมาณนี้เลยนะคะคือ เขาหวงแหนคุณมากๆนะคะคนคนนี้นะมีพลังงานของชาวราศีมังกรขึ้นมาค่ะ มีคนอยากจะเข้ามา ดูแลหัวใจคุณในรูปแบบที่จริงจังจริงๆนะคะขึ้นไพ่คิงเหรียญนะ คนคนนี้ที่คุณคุยด้วยเนี่ยอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นคนที่แบบชอบลงทุนเล่นหุ้นอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะเป็นนักลงทุนเนาะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะที่โดดเด่นขึ้นมานะคะ นกรู้สึกว่าจะมีคนเข้ามารักคุณแบบจริงจังจริงใจนะคะเนาะรักแบบ คลั่งไคล้อะถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วคุณอยู่ในความสัมพันธ์เขาก็จะรู้สึกแบบนั้นกับคุณ หวงแหนคุณนะคะไม่อยากให้ใครเข้ามาใกล้คุณ ประมาณนั้นเลยนะคะ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างคะชาววันจันทร์ คิงถือคทาชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ 4ไม้ดูสิ ความรักของคุณจะมั่นคงขึ้นเรื่อยๆคุณจะประสบความสำเร็จทั้งเรื่องงานแล้วก็ความรักนะคะเนี่ย Knight of Cups ความรักนะคะ จะมีคนเดินทางมามอบความรักให้กับคุณ ความรักที่จริงจัง แล้วก็ มั่นคงนะคะ แล้วก็คนคนนี้เป็นคู่ชีวิตของคุณได้ด้วย ขึ้นไพ่10เหรียญกับ4ไม้นะคะ คุณจะเจอเนื้อคู่แล้วสำหรับชาววันจันทร์ 5ถ้วยค่ะ 10ถ้วยดูสิ บางท่านบางคนมีความเป็นไปได้ด้วยนะที่ คนคนนี้คุณอาจจะเคยเสียใจผิดหวัง ต่อกันและกันไป แล้วก็เคยพักเบรกความสัมพันธ์กันไปก็ได้ก่อนหน้านี้ แต่เขาคนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ หรือถ้าตัวคุณเนี่ย เคยเจอกับความรักที่ไม่ดีนะคะ เสียใจผิดหวังกับความรักมา ชาววันจันทร์คนคนนี้แหละ เขาเป็นเนื้อคู่ของคุณ เขาจะเข้ามาเยียวยาหัวใจคุณ คุณจะได้เจอกับความรักที่เติมเต็ม ต้องบอกอย่างนี้นะคะ สำหรับคนที่ไม่ได้มีคนเก่าอะไร คุณจะมีคนเข้ามาแบบตกหลุมรักคุณ เขาจะมามอบความรักให้กับคุณนะคะเนี่ย ขึ้นไพ่ The Fool ค่ะ บางคนโสดมานานนะคะ หรือเขาคนนี้อาจจะโสดมานานแล้วมาเจอคุณเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่นะ ต้องบอกว่าตกหลุมรักอย่างรุนแรงนะคะ นะ คลั่งไคล้คุณมาก แล้วก็ คิดที่จะจริงจังกับคุณนะคะ ชาววันจันทร์ เป็นพลังงานของคนที่คุณกำลังคุยกับเขาอยู่ก็ได้นะคะ นะ คนคนนั้นแหละที่คุณนึกถึงชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนขึ้นมาด้วย คนทางไกลหรือเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบใหม่ที่คุณไม่เคยเจอก็ได้นะคะ นะ ขึ้นไพ่ The Fool ขอดูซิความรักของคุณจะเป็นอย่างไรคุณจะได้เจอกับความรักที่อบอุ่น เขาจะดูแล take care คุณอย่างดีนะคะ ชาววันจันทร์ รักใส่ใจคุณ จะมอบความรัก ที่อบอุ่นหัวใจให้กับคุณนั่นเองนะ โอ้โห 1ถ้วย ถ้าคุณเป็นคนโสด คุณก็จะได้เจอความรักในรูปแบบที่นกอ่านไพ่ไปคุณจะได้เจอกับความรักที่จริงใจ แล้วคุณก็จะรู้สึก โอ้โห ว้าวนะ เหมือนเขาเป็น ของขวัญ แห่งความรักให้กับคุณนะคะ คนคนนี้ เนาะ เข้ามาแล้วก็จริงจังชัดเจนเลยนะคะ 2ดาบ คนที่จะเข้ามา ทำให้คุณอยากจะเปิดใจอีกครั้งหนึ่ง คนที่ใช่ คนที่ใช่ คุณจะถูกเขารักนะคะ คุณจะถูกรัก คุณจะเป็นที่รักของเขา โชคชะตาพรหมลิขิต ถึงเวลาที่คุณจะได้เจอรักแท้นะ พลังงานขึ้นมาดีมากนะคะ เรารู้สึกว่าไพ่เดวิลมันไม่ได้เป็นไพ่ที่ ไม่ดีนะคะสำหรับการเปิดไพ่ในคลิปนี้ เพราะว่าพลังงานอื่นๆเขาดี เพราะฉะนั้นนะนกรู้สึกว่า จะเป็นพลังงานของ แรงดึงดูดระหว่างคุณและเขามากกว่า แล้วก็เป็นอะไรที่ หวงแหนนะคะ หวงแหนคนรัก ไม่อยากให้ใครมา ข้องเกี่ยวกับคุณนะคะ เขาก็เป็นคนขี้หึงขี้หวงนะคะ ประมาณนั้นหรือไม่งั้นก็คือมีการแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่คุณจะเจอรักแท้คู่แท้นะคะ ขอดูสองดาบ ถ้าตัวคุณเป็นคนที่เปิดใจยากนะคะ ไม่ได้คิดที่จะแบบ มีใครแล้วก็ได้บางคนคือปิดใจไปเลยนะคะ เก็บใจไว้ในลิ้นชักแล้ว แต่คนคนนี้จะทำให้คุณ อยากที่จะมีความรักอีกครั้งนะคะสำหรับคนที่ เจอกับความเสียใจผิดหวังมามากมายในอดีต คนคนนี้ เขาจะเป็น พรหมลิขิตรักของคุณนะคะ ขึ้นไพ่ The Empress คุณจะเป็นหนึ่งเดียวของเขา เขาจะเป็นความรักที่คุณ คู่ควรอย่างแน่นอนนะคะนะเขาเหมาะสมกับหัวใจคุณ แน่ๆเนาะ ขอดูนะคะว่าทิศทางความสัมพันธ์นะคะจะเป็นเช่นไรนะ บางท่านบางคนเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารนะคะ คุณอาจจะเคยอธิษฐาน หรือว่านึกในใจก็ได้นะว่าอยากจะเจอใครสักคนหนึ่งที่ใช่สำหรับเรานะคะ นกมองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอาจจะ อวยพรให้กับคุณแล้วนะคะ คุณถึงได้เจอความรักครั้งนี้ เป็นความรักครั้งใหม่โอกาสใหม่ๆ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หยิบยื่นมาให้กับคุณ คุณอาจจะโสดมานานนะคะ ในบางท่านบางคน เป็นม่ายได้ด้วยนะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ทุกคนบางทีมีเพื่อนๆมาคอมเมนต์ว่าฉันไม่ได้เป็นม่าย คือไพ่ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นม่ายก็ได้หรือไม่เป็นก็ได้นะคะเนาะก็ต้องบอกตามหน้าไพ่นะ Knight of Swords ค่ะ พลังงานของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะเนาะนกรู้สึกว่า จะมีคนเข้ามาแบบทลายกำแพงหัวใจของคุณ แล้วคุณก็จะรู้สึก ปลอดภัยที่จะรักเขานะคะเนาะ เหมือนเขาเข้ามาเป็นแสงสว่างในชีวิตคุณน่ะไม่ใช่ว่าชีวิตคุณไม่ดีนะคะ เพียงแต่ว่าในเรื่องของความรักเนี่ยคุณอาจจะแบบ ไม่คิดที่จะเปิดใจ คุณอาจจะแบบมีมุมมอง ในการที่จะมีความรักในรูปแบบที่กลัวเนาะเรากังวลอะไรอย่างเงี้ย Hermit ขึ้นมานะคะ Hermit เขาเหมือนกับทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยที่จะรักเขา เขาดูใจดีใจเย็นนะคะเขาเป็นแสงสว่างในชีวิตคุณหรือเขามาจุดประกาย ในหัวใจคุณที่อยากจะรักอีกครั้งหนึ่งเนาะขึ้นไพ่8ถ้วยเนี่ยจริงๆมีพลังงานของคนที่เคยห่างหายจากคุณไปได้ด้วยนะคะนะที่นกอ่านไปข้างต้น เป็นไปได้นะคนคนนี้อาจจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ ควีนถือคทานะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู2เหรียญ ถ้าคุณมีการกลับมาของคนเก่านะคะจะเป็นในลักษณะที่เขาเติบโตขึ้นแล้วแล้วก็เหมือนเขาไปตกตะกอนเขาไปตื่นรู้เขาไปเข้าใจ เสียงหัวใจของตัวเองแล้วนะคะว่า คุณเนี่ย สำคัญกับเขามากแค่ไหนเขารักคุณมากขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะเขาก็จะกลับมา เนาะ ซึ่งนกรู้สึกว่าเขาอาจจะต้องมีความพยายามที่จะ ชนะใจคุณให้ได้ด้วยคุณถึงจะเปิดใจให้กับเขา แต่ถ้าคุณไม่มีกรณีคนเก่านะคะ นกว่าคนคนนี้จะทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยที่จะรักจริงๆแล้วเขาก็จะแบบ เขาจะดูแลคุณดีคุณจะรู้สึกผูกพันกับคนคนนี้ ทั้งๆที่เพิ่งรู้จักกันก็ได้นะคะไพ่6ถ้วยก็คือเป็นไพ่ของรักต่างวัยหรือว่าคนในอดีตชาติเนาะ10ไม้ ความรักที่เขาทุ่มเทแบบ 100% จริงๆคือเขามาเจอคุณเขาก็รักคุณแบบหมดหัวใจอะไรอย่างนี้เลยนะคะนกมองว่าทำไมชาววันจันทร์คุณถึงต้องมาเจอความรัก แท้อะไรอย่างเงี้ยรักแท้ในช่วงนี้เพราะอะไรเพราะว่า คุณต้องเติบโตก่อนนะคะคุณถึงจะ รักษารักแท้ไว้ได้เพราะฉะนั้น ช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดเนาะเพราะว่าขึ้นไพ่ The Wheel of Fortune นั้นหมายถึงเวลาด้วยนะคะเวลาที่คุณเติบโตในเรื่องของความรัก คุณก็จะได้เจอกับความรักที่ คู่ควรกับหัวใจของคุณความรักที่คุณสามารถที่จะรักษาไว้ได้อะไรอย่างนี้นะคะ คุณก็จะได้เจอนั่นเองเนาะ บางคนมีการได้เริ่มต้น ความสัมพันธ์ไปแล้วอยู่ในความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะ6ถ้วยเนี่ยเขาเคยพูดเคยสัญญาอะไรกับคุณไว้เขาจะทำตามที่เขาพูดนะคะชาววันจันทร์ ขอดูทิศทางแนวโน้มค่ะ ทิศทางแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ของชาววันจันทร์ค่ะ เป็นอย่างไรคะ 6เหรียญนะคะ เป็นความรักที่ทุ่มเทใส่ใจแล้วก็ ดูแลมากๆเลย คนคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกลคนในเครื่องแบบนะคะ ทหารราชการตำรวจก็ได้ หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางค่ะ รักใส่ใจคุณ ทุ่มเทความรักให้กับคุณ แค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ นกมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ แต่เขาอะเลือกที่จะมีแต่คุณคนเดียวเท่านั้น เด็กถือถ้วยค่ะ คนที่เด็กกว่าคุณได้ด้วยนะ ชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน ถ้าอยู่ห่างไกลกันก็จะได้มาเจอกันนะ ความรักที่เขาอาจจะเป็นความรักที่ คุณรอคอยมาเสมอ แล้วคุณก็ได้เจอนะคะ หรือความรักของคุณอาจจะต้องอยู่ห่างไกลกัน ต้องเดินทางมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ เขามีความรักที่มั่นคงให้กับคุณนะ เอาจริงๆ ต่อให้เขามีโอกาส ใหม่ๆเข้ามา เขาก็ไม่มองใครเลยนะคะ นะ เขาจะรักแล้วก็ ซื่อสัตย์กับคุณแค่คนเดียวอะค่ะ The Magician นะคะ 9 ถ้วย Hangman 2 เหรียญนะคะ ถ้าเป็นคนเก่านะคะ ที่กลับเข้ามาในชีวิตคุณน่ะ นกมองว่าคุณอาจจะ ไม่ค่อยไว้วางใจเขา หรือคุณกลัวที่จะเสียใจผิดหวังกับเขาอีก แต่เขาก็พยายามกับคุณมากๆ เขาไม่ยอมแพ้อย่างแน่นอน เขาอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เขาจะทำทุกวิถีทางจริงๆ เพื่อที่จะชนะใจคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับคนที่มีคนเก่านะ เขากำลัง จะ ทำเช่นนั้นนะคะ Knight of Swords คือ สู้อย่างเต็มกำลัง สุดความสามารถของเขา โอเคค่ะ ก็ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังขอให้พลังงานดีๆจากคลิปนี้เกิดขึ้นจริงกับคุณโดยเร็ววันนะคะ สำหรับชาววันจันทร์ทุกท่าน ใครสนใจค่ะ เช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเอง สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ ตาม ID ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ